แล้วพรุ่งนี้คาดว่าจะทำอะไรกัน
ใจฉันยังรักเธอ ไม่ต้องดีเลิศเลอ ก็รัก ฟังนะเธอจงฟัง
ใครได้เป็นภรรยาของคุณชายคงโชคดีนะคะ
ไม่ว่าเธอเป็นใคร
เธอเกิดความรักในใจของเธอบ้างหรือเปล่า
ฉันก็ไม่ทิ้ง
ฉันมีความรักให้กับ I can't open the door. Please help me. ช่วยด้วยค่ะ
นางกระถินเป็นแค่นางคังคกที่กำลังจะขึ้นวอ
กระถิน อย่าให้หญิงต้องไปอยู่ร่วมชายคาเดียวกันกับคู่รักเก่าที่ลักลอบเล่นชู้กันเลย